ซึ่งในตอนนั้นหน่วยงานของสหรัฐนาม United States Operation Mission หรือที่รู้จักกันในชื่อหน่วยงาน USOM ก็ได้เริ่มโครงการพัฒนาระบบการคมนาคมขนส่งทางบกและทางอากาศ ด้วยงบประมาณช่วยเหลืออย่างมากมหาศาล และหนึ่งในนั้นก็คือการปรับปรุงสนามบินอู่ตะเภา โดยสหรัฐเสนอความช่วยเหลือแลกกับการขอใช้งานพื้นที่สนามบินอู่ตะเภาบางส่วน ซึ่งก็ได้รับการอนุมัติให้ดำเนินการได้ เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2508 ผ่านไปได้ 1 ปีครับ การอัปเกรดสนามบินอู่ตะเภาก็แล้วเสร็จ ซึ่งในเดือนสิงหาคมของปีพ.ศ. 2509 ก็ได้มีการจัดพิธีเปิดสนามบินอู่ตะเภาอย่างเป็นทางการ โดยมีนายเกรแฮมมาติน เอกอัครราชทูตสหรัฐเป็นตัวแทนส่งมอบแก่จอมพลถนอมกิติขจร จากนั้นจึงได้ทำการส่งมอบต่อให้กองทัพเรือดูแลต่อไป